โอ้มาตามฮานอยของมื้อแลง
น้ำแรง
มันออกจากทุ่ม
6 โมง
มันออก 6:30
6 โมงครึ่ง
เริ่ม เจ็ดชั่วโมง
ครับผม
ต้องห่างกันชั่วโมงหนึ่ง
โอ้ อันนี้
ออก8 ทุ่มครึ่ง
จักคาบปูสามบ่
จามน่ะแต่ละมื้อ
สามคาบ
สามขาบบอกคือกินข้าวได้สามขาบ
<laughs> สามคาบมันออกสามคาบเนาะครับเนาะ
เออ มื้อนี้วันที่ 31น่ะ
งวดวันที่ 31
สามเวลาเนี่ย
ออก
ครับ
ก็ว่าเนี่ย
มันออกมื้อละสามเที่ยมันออกซุมื้อไหม
ครับ โอ้มันออกทุกมื้อ
ครับ
30
น้อยวันนี้ครับผม
ปูนี่บ่ได้พักผ่อนนะคันออกดูมา
นั่น <laughs> เอาแล้วว่าแต่มันเข้าว่าแต่ FC ได้เงิน
ขอตะเขาขออันขอตะพี่น้อง
ครับผม
ว่าแต่พี่น้องมีโชคหมานเป็นสะพานบุญ
เฮา โชคหมาน
กูเนี่ยโลง่ายดอก
เลยเนาะ
ครับผม
มัน
คนมักเนาะลองคน
วันที่ 31นะ
ครับที่31
ที่นี่ประเทศเฮ้ยสิของ200 300ไปเลย
โอ้
มันก็ไปมาหาตัวอย่าง
ใส่สิมีผู้ใดปานนี้ติ
สี่หกสี่หกก่อนก่อน400
31
ปูสี่ลอตเตอรี่ได้
หลวงพ่อแดงวัด40,000แล้วมันถึงยัง
เพิ่นวิ่งตัวเดียวเด้อเพิ่นคันเพิ่นมักเลขวิ่งให้มาเอานำปู่ก็บ่มา
เออมาเลยเนาะ
ถึกช่วงวัดนี้เนาะเลขวิ่ง
ครับเลขวิ่ง
บ่ผิดจักเที่ยเด้ของข่อย
เลขวิ่งปูบ่เคยบ่เคยหลุดจักเทื่อ
ติดโปโปแต่ข่อยของบ่วิ่ง ของปู่นี่
ว่าอะไรวิ่งตัวเล็กบ่เรียน
มาตรฐานเลยเลขวิ่ง วันนี้วิ่งหา
เป็นบนดิ
วิ่งล้านเลยเป็นบน
ตัวเดียว
ครับงวดวันที่30ฮานอยวันนี้ครับผม30พฤษภาคม
31 31 นี่
เอา
อันหา
31
31
มันเป็น
31
โอ้ยบอกตัวจุดเลยพี่น้องคุณผู้ชมมา
ล่างหรอมันเป็นบน
ก็
ท่านตรวจครับผม31
มันเป็นล่างกับเป็นข้ออีกแล้วมัน
31 พฤษภาคมครับผม
ก็
หาสี่แค่หาสี่หาศูนย์เป็นว่า
6 5
สี่แค่บนอย่างเดียวเลย
ซื้อหลายๆหาเจียนเลข อันนั้นน่ะห้าน้อยก็ออกไปแล้วหาสี่
หาสี่ก็หาศูนย์นั่นก็เห็นเนาะ
มันออกหาสี่สี่หาเมื่อคืนนี่ปู
นั่น ออก
หาก็ออกไปนี่บอก
หาสี่สี่หาก็จำบ่ได้ บัดนี้ก็หกห้าห้าน้อยเนาะ
ฮานอย ครับผม
ห้าน้อยเดี๋ยวเขียนไว้ก่อนมัน
ครับผม
เขาเจ้าสิบ่เข้าใจ ย่อยักษ์นี่เนาะ
ครับผม ครับฮานอยวันนี้
อ่ะ
ที่ 31ครับผม
ไหนล่ะ
ร่วมพิเศษเลยเนาะปูเนาะ
ร่วมพิเศษ
ครับ
มันสิมีร่วมอยู่ มีร่วมอยู่ชุดหนึ่งชุด สองชุดร่วมชุดหนึ่งมีอยู่อันหนึ่งพิเศษกับหยัง
อ๋อ
ครับพี่
กันล่ะ กับ พิเศษบ่พิเศษนี่เอาปันหมู่มันอยู่ตัวเดียวบินเดียว
ครับผม
แต่ว่าธรรมดากับ VIP นี่
ธรรมดาครับพี่ย้ำกัน
เป็นอันเดียวกันเพราะว่ามันลงตัวเดียวกัน
ครับผม ครับผม
เลขแล้วมันเลขท้ายสามตัวมันลงมันตัวเดียวกันเลย
ครับผม
มันก็เลยต้องจัดลงกันครับ วันนี้เอา เลขตั้งหลักเนาะ
ครับผม
เลขวินเขาก็ว่าเลขวินเลขวินอะไรเขาว่าเลข ตั้งหลักก่อน ตั้งหลักให้ พิเศษเนาะ
ครับผม
พิเศษกัน เดี๋ยว FC สิบ่เข้าใจว่ามันอยู่หม่องใดเป็นหม่องใด4 1 2 4 5 7อันนี้คือเลขวิ่งบาดวิ่ง
ผมวิ่งศูนย์แล้วหลวงพ่อ
อันนี้น้อยอันนี้น้อยว่ามันไทย
อันนี้ฮานอยวันนี้
วิ่งหาลองเจ็ด
ครับผม วิ่งหารองเจ็ดครับผม
นี่
วิ่งห้ารองเจ็ดเด้อ
ลองเจ็ด
FC ครับผม
จับคู่
ครับผม
4 4 1
ครับผม คู่41
5 2 5 5 2 5 2 5 4 5 4 5 4 5 7 5 7 7 3 เลขตัวแถมจะไปนำบ่7 7แถมบ่
ครับแถมเลย
แถมเลยเนาะ
ครับผม
มันแตะเก่ามันมักสิบูมาเลขเป่าครับทีเดียว
ครับเรียกเป่าส่วนมากจะเป็นเป่า
มันก็มี
กันห้าน้อยนี่เป่า
มันหาน้อยกับเรานี่ระวังให้ดี
ครับผม แต่มาว่านี่เป่า33
3366ความผลแล้วเนาะ
ครับ 3366อันนี้ครับฮานอย
นี่ก็ว่า
รอบพิเศษ
ต
รอบพิเศษผ่านไปนะครับผมั
วเน้นเด้อบัดนี้ตัวเน้น
ครับ
ครับผม
ตัวเน้น ตัวที่เขียวนี่ขีดมันเยอะกัน ตัวเน้นฮานอยรอบรับพิเศษ รับพิเศษ
ครับผม
ตัวเน้นตัวเก่ง
ห้าสอง
52
5 4
ห้าสี่ ครับ
คู่นี่แหละ
52กับ54ตัวเน้น
บ่นั่นก็ธรรมดา
ครับ
รอบพิเศษ ดูนะ
พิเศษ
วิ่งกันห้ากับเจ็ดมาครับปู
วิ่งหากับเจ็ด
ครับ
วิ่งหาล่องเจ็ด
ครับ วิ่งห้าลองเจ็ด
อยากให้ลูดหาตัวเดียวคนละ <laughs> รอบพิเศษนี่
ครับผม
ครับ
เอาบัดนี้รอบธรรมดากับรอบ VIP
รอบธรรมดา รอบ
อืม
ครับผม
ธรรมดาก็มีพี่เด้อ
ร่วมกันเลยบ่ครับ
คือว่าให้ร่วมกันได้สองรอบนี่บัด
เอาร่วมกันเลย
โอ้สองรอบ
ครับผม
เป็นตัวเดียว
ร่วมกัน ครับ
อันคือจังเหมือนนั้นจับ สามในหนึ่งแตกโป่งเนาะ
อันนี้ชุดแรกพิเศษเด้อ
752ซื้อสัก200 บาทไป
ฮานอยพิเศษ
ตัวเดียว
ทำจังสีเนาะ
ครับผม
จังสีเนาะได้ครับกู สามสี่สาม สี่
มาหน่อย
สาม
ได้แก้มือไว้ใครเนาะ
มันแก่ในมือนั้นเลยไหม
ไปเขาก็เป็นกันล่ะ
บ้านเฮากัน
คือลงไฟนี่ลงมานี่บ่ถือลงมาขึ้นถึงสิ
หกห้า
ตาบ่ดีบ่อยากไปแล้วผมไปไกล
เดือนละ
หกห้า
ที่ว่าไปมันได้ก็ไปไปมันได้อยู่ดิ
เดือนละเทื่อสองเทื่อสิบ่ไหวสิออกซุมื้อก็ตายแล้วเว้ย
หกเจ็ด
ยังว่ามือบังลง
หกเจ็ด
ตะกี้ของไฟของบ่มาอยู่ก่อนสิไปลง
สามห้า
มันเฮ็ดห่างๆเราไฟคุณเฮ็ดไฟ
สาม
รับหางบ่ถือก็อยู่ดิ ร้อยเลยคุณดิแค่200นี่
หกสาม
ชั่วโมง70 80โมง อันนี้ก็เป็น ย่างโน่นนะ ย่างไฟก็ดู
อันนี้คือ VIP ร่วมกันเลยเด้อ FC เอ้ย
ครับ
VIP กับอัน
กับธรรมดาร่วมกันนั่นบ่ครับ
ธรรมดา
ธรรมดาร่วมกันนี่เป็น หนึ่งเดียวซื้อต่อกันเลยเอาในกลุ่มเดียวเพราะว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกัน
ครับ
เลขไทยมันลงสองมัดตัวโต เพราะว่าเลข ที่มันออกบนนั่นนะ มันตัวหนึ่งตัวแรกมันออก หนึ่งเอ้ย512มันบ่แล้วก็มาออก072 VIP มันก็เลยเป็น
หนึ่งสองเลยบ่มันศูนย์
เลขตัวเดียวกัน
ไม่ซ้ำซ้ำนี่บ่ครับปูธรรมดา
นี่จำนี่ละวันธรรมดาธรรมดาก็พี่ร่วมกันเลย
อืม ครับผม
ซื้อชุดนี้ละสองเทียเลย
ครับ
ออกไปตัวหนึ่งแล้วก็ซื้อมันออกตัวเก้าเห็นว่า98ออกสองเทีย
ครับ ครับ
ให้ว่ารูดธรรมดารูดฟรีพี่เนาะครับเนาะ
รุ่น VIP กับธรรมดาสองอันนี้ซื้ออยู่กลุ่มเดียวกันนี่
ครับ
มานี่ก็ ตัวเน้นก็63ตัวเก่ง63กับ43เนี่ย แต่ว่าเมื่อแรง <laughs> ฟันให้ละละงวดนี้แน่นอน
ถ้าเบิ่งมื้อแลงที่ปู่ อืม
ครับผม
ถ้าเบิ่งเลยมาแรงถ้าเบิ่งเลย
โอ้
ว่าโดน
มันออกค่าพัด
ออกใน
ออกโทรศัพท์
นะครับ
โทรศัพท์
แคปหน้าจอพี่น้อง
เบิ่งโทรศัพท์เอา
วันที่3
221
เอาครับมาสรุป
คันว่า
ตัวเลขของ
คันว่าท่านชื่อใต้ดินนี่เลย
ปูเนาะครับท่านผู้ชมเนาะของฮานอย
มื้ออื่นก็ได้ซื้อ
ฮานอยงวดวันที่
เพราะว่า ลอตเตอรี่อยู่ไส
31 พฤษภาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เบรกเบิดแล้วบ่ได้เอาของมา
ที่แรกผมว่ามัน
วันที่31พฤษภานะครับเด้อของฮานอย
ของไปก็จับศูนย์เลย
ของฮานอยชุดพิเศษเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
จับศูนย์ก็จะบอกให้จับวันจันทร์
ปูให้วิ่งหากับเจ็ดเนาะครับเนาะปูให้วิ่งหากับเจ็ดจับคู่ก็
วันจันทร์นี่ หมู่ผากไว้ก็บ่อยู่
41 52 54 57
ศูนย์
มันเฮ็ดได้ก็ตามเฮ็ดได้
ก็มันก็อยู่ในล็อกมันนั่นล่ะมันเกิด
73 กับ 77 เนาะครับเนาะอันนี้รอบพิเศษเนาะครับท่านผู้ชมรอบพิเศษบัตรมารอบธรรมดากับรอบ VIP เนาะครับท่านผู้ชมอยู่น้ำกันในอยู่ร่วมกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ก็ได้ถือมันนั่น
รอบธรรมดากับรอบ VIP เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ผู้ให้วิ่ง 3กับ5จะมี 65 67
แต่ว่าเราว่าท่านผิดจักเที่ยนี่วิ่งถือทุกงวดเข้าสามงวดนี้6
35 63 เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเอา
7 งวด
แคปหน้าจอไว้ครับผม
เอา เบิ่งมื้อแรกมันสิเข้าอยู่ดอก
มักกระจัดขัดกระพานเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ปวดเขา นะ
นี่เนาะครับสามเวลาสามขาบนะครับเด้อเมื่อวันที่31พฤษภานี่เนาะครับเนาะ
วิ่งสี่
นะครับแคปหน้าจอไว้ครับผมแคปหน้าจอไว้
วิ่งสี่ร่องสอง รูดเลยสี่
มักกระจัดขัดกระพาน
นี่จะได้ซื้อให้เต็มกระเป๋าล้นกระเป๋าไปเลย
ท่านผู้ชมเรื่อยๆเฮงวันที่30 พฤษภา
เพราะ
รูดซี่หมูปู
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ล่าง สี่สองตัวเก่งคักเลย